สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ conditional statement กันนะคะ ในการเขียนโปรแกรมนะคะ conditional statement นะคะ จะหมายถึงการเขียนหรือการสร้างคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขสำหรับการตัดสินใจอะไรบางอย่างของโปรแกรมนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานให้ตรงตามความต้องการของเราได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอยกตัวอย่างการตัดสินใจหรือว่าการสร้าง condition ถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การตัดสินใจในการเลือกเครื่องแต่งกายในการออกจากบ้านนะคะ โดยพิจารณาจากเงื่อนไขก็คือสภาพอากาศนะคะ ถ้าหากอากาศหนาวนะคะ และฝนตกนะคะ ก็จะเลือกใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อกันฝนและถือร่มนะคะ หรือถ้าหากอากาศหนาวและฝนไม่ตกนะคะ ก็อาจจะใส่แค่เสื้อแจ็คเก็ตเพียงอย่างเดียวนะคะ หรือถ้าหากอากาศอบอุ่นนะคะ อากาศไม่ได้หนาว เราก็อาจจะใส่เสื้อธรรมดา ดังนั้นจะสังเกตว่าตัวเลือกของเรานะคะ หรือทางเลือกของเราในการแต่งกายออกนอกบ้านเนี่ย มีอยู่สามทางเลือกนะคะ ก็คือใส่เสื้อธรรมดา ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือใส่เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อกันฝน และถือร่มออกไปด้วย ซึ่งทางเลือกเหล่านี้นะคะ จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เราใช้ในการตัดสินใจนะคะ ซึ่งก็คืออากาศหนาวไหมนะคะ และฝนตกหรือไม่นะคะ มันก็จะเหมือนกันนะคะ กับการเขียนโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมเนี่ย เราก็ต้องการให้โปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ ดังนั้นการสร้าง condition นะคะ ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญหรือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ที่เราจะนำมาสร้างหรือว่าเขียนโปรแกรมให้สามารถทำงานได้ตามที่เราต้องการนะคะนะคะ เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย ในการสร้าง condition เนี่ย มันก็จะมีองค์ประกอบนะคะ หลักๆอยู่สามอย่างหรือสามองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบแรกเราเรียกว่านิพจน์ทางตรรกะ ซึ่งก็คือค่าความจริงนะคะ มีอยู่สองค่าที่เป็นไปได้นะคะ ก็คือจริงและเท็จนะคะ condition หรือว่าเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จะมีผลลัพธ์เป็นไปได้อยู่แค่สองอย่างเท่านั้น คือจริงหรือเท็จเท่านั้นนะคะ เพื่อใช้ในการตัดสินใจของโปรแกรมนะคะ สองนะคะ เป็นตัวดำเนินการที่ใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ ได้แก่ เครื่องหมายเท่ากับและเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เครื่องหมายมากกว่าและเครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ และเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ สัญลักษณ์เหล่านี้เราจะเรียกว่า โอเปอเรเตอร์ หรือตัวดำเนินการนะคะ ที่ใช้ในการเปรียบเทียบ เราก็จะนำตัวดำเนินการเหล่านี้ไปสร้าง condition เมื่อมีการเปรียบเทียบค่าข้อมูลนั่นเองค่ะ สาม เป็นตัวดำเนินการทางตรรกะนะคะ ได้แก่ and or และ not นะคะ สามตัวนี้สามารถที่จะนำไปใช้ในการสร้าง condition เช่นเดียวกันนะคะ และสามารถที่จะทำให้ condition เนี่ยมีผลลัพธ์มีค่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เพื่อที่ใช้ในการตัดสินใจของโปรแกรมได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างในการใช้ตัวดำเนินการในการเปรียบเทียบนะคะ หากเราดูที่ flowchart นะคะ การสร้าง condition เนี่ยเราจะ เขียน condition หรือว่าเขียนเงื่อนไขนะคะ ภายใต้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการเปรียบเทียบค่าอุณหภูมินะคะ ว่ามีค่าน้อยกว่า สิบ องศาเซลเซียสไหมนะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ หรือ condition หนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบว่าเปอร์เซ็นต์ฝนตกนะคะ มีค่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ นะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์คือเครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ เพื่อจะให้โปรแกรมใช้ในการตัดสินใจนะคะ ว่าถ้าหากอุณหภูมินะคะ น้อยกว่า สิบ องศาเซลเซียสแล้วนะคะ และมีเปอร์เซ็นต์ฝนตกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็จะแสดงผลออกมาเป็นเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อกันฝนและถือร่มนั่นเองค่ะ คราวนี้เมื่อเรานำ condition ที่เราสร้างนะคะ มาเขียนโปรแกรมนะคะ เราจะต้องแทนค่า condition เหล่านั้นนะคะ ด้วยตัวแปรค่าข้อมูลและเครื่องหมาย ที่ใช้ในการเปรียบเทียบหรือตรรกะเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าอุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ สิบ องศานะคะ เราก็จะแปลงค่าอุณหภูมินะคะ มาเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า temperature นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับนะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าและเครื่องหมายเท่ากับเขียนติดกันนะคะ ตามด้วยค่าข้อมูลที่เราจะใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ ดังนั้นในตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะหมายความว่าค่าข้อมูลที่เก็บอยู่ในตัวแปร temperature นะคะ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบ หรือไม่นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าอุณหภูมิตั้งแต่ สิบ องศาขึ้นไป นะคะ อุณหภูมิตั้งแต่ สิบ องศาขึ้นไป เราก็จะใช้สัญลักษณ์มากกว่าหรือเท่ากับเช่นเดียวกันกับข้อหนึ่งนะคะ และตัวอย่างที่สามนะคะ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศานะคะ เราก็จะใช้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าในการเปรียบเทียบข้อมูลนั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อสามนี้นะคะ จะหมายถึงการนำค่าที่เก็บอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า temperature นะคะ เอามาเปรียบเทียบกับ สิบ นะคะ ว่า temperature เนี่ยมีค่าน้อยกว่า สิบ นะคะ จริงหรือไม่นะคะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ ถ้าระยะทางไปทำงานมากกว่า สิบ กิโลเมตรนะคะ เราแทนค่าระยะทางนะคะ ด้วยตัวแปรที่ชื่อว่า distance นะคะ ตามด้วย operator ก็คือเครื่องหมายมากกว่านะคะ สิบ นะคะ หมายความว่ามันก็จะนำค่าที่เก็บอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า distance นะคะ มาเปรียบเทียบกับ สิบ นะคะ ว่า distance เนี่ยมีค่ามากกว่า สิบ จริงหรือไม่นะคะ ข้อ ห้า นะคะ ถ้าระยะทางไปทำงานน้อยกว่า สาม กิโลเมตรนะคะ เราก็จะแทนค่าระยะทางด้วย distance เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้ข้อ สี่ คือมากกว่า ถูกไหมคะ เราก็ใช้สัญลักษณ์มากกว่า แต่ถ้าน้อยกว่าเราก็ใช้สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ ตามด้วยค่าข้อมูลที่เราต้องการเปรียบเทียบนะคะ ดังนั้นข้อ ห้า นะคะ จะหมายถึงการนำค่าข้อมูลที่อยู่ในตัวแปรที่ถูกเก็บอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า distance เนี่ย มาเปรียบเทียบว่ามีค่าน้อยกว่า สาม จริงหรือไม่ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวอย่างที่ หก นะคะ ถ้ารหัสผ่านเท่ากับ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบว่าเท่ากันไหมนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์คือเครื่องหมายเท่ากับ สอง สอง ตัวนะคะ ติดกันนะคะ พิมพ์ติดกัน อ่ะ ดังนั้นในตัวอย่างนี้นะคะ condition ที่เราเขียนนะคะ ก็จะเป็น password เท่ากับเท่ากับ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นั่นหมายความว่าเอาค่าที่เก็บอยู่ในตัวแปร password นะคะ มาเปรียบเทียบว่ามีค่าเป็น เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือไม่นะคะ ข้อ เจ็ด นะคะ ถ้าสิทธิ์การใช้งานไม่ใช่ แอดมิน นะคะ condition เราแทนค่าด้วย role นะคะ role ก็คือสิทธิ์การใช้งานนะคะ ไม่ใช่หรือไม่เท่ากับเราจะแทนค่าด้วยเครื่องหมายตกใจนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เอ่อ เท่ากับนะคะ ก็จะเป็น role ไม่เท่ากับ admin หมายความว่านะคะ มันก็จะไปอ่านค่าข้อมูลที่เก็บอยู่ในตัวแปร role นะคะ มีค่าไม่เท่ากับ admin จริงหรือไม่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างในการเขียน condition โดยใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบนะคะ เราสามารถนำเครื่องหมายเหล่านี้มาสร้าง condition เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบเงื่อนไขหรือตรวจสอบ condition ตามที่เราต้องการได้ค่ะ